วันนี้Pisitมาอยู่ที่ เส้นแถวห้วยทรายเหนือ มีป้ายบอกว่าจะออกไปทางเพชรเกษม 16 บ้านห้วยตาแปะ ส่วนฝั่งนี้ ไม่รู้ไปไหน แต่ป้ายบอกว่า ขึ้นไปบ้านทุ่งขาม ไปทางขวาหนองโลง ไปทางซ้ายบ้านทุ่งจับยวนนะครับ แล้วเราก็มา ซื้อของใช้ เด็กมาซื้อไอติมแล้วก็ อย่างอื่นๆนะครับที่นี่ ตรงนี้เขามีตลาดด้วย ตลาดนัดน่าจะเป็นตลาดนัดตอนเย็น จบแค่นี้ครับ บ๊ายบาย